ถามอะไรกัน
โอ้ยก็เธอจะเล่นแล้วเนี่ยเร็วๆโอ้โห
ไม่ได้รู้มาปะพี่บ๊อบประชาชนทุกคน สมัครย่างสมัครย่าง สมัครย่าง
เอ้ยแป๊บนึงขอรีเกมก่อนเกมมันบัก
ได้ไง เอาจะเข้าจะออกอะไรเนี่ยเออ เตะแล้วดีไหมเนี่ย เรื่องเยอะ ครบอย่าง อ่าออกเอาคืออะไรเนี่ย เอาคืออะไรไม่เล่นไม่เล่นแล้วจะไป เขาก็มีดีของเขาแล้วเขามีดีของเขาแล้วเอาไปเอาไปไปไป เอาไปเอาไป รอแป๊บนะครับรอแป๊บสุดข่าวรอแป๊บนึงนะ รอแป๊บนึง ถ้ามันนานไปก็อธิบายได้ผมไม่ได้ว่าอะไร ตามนั้น สวัสดีครับ แม่มาเป็นไงเลยทีเดียว เล่นไม่ออกเลยทีนี้กู พร้อมอย่างพร้อมอย่าง โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าไปลุยพี่น้องประชาชนลุยลุยเรื่อยๆไป บอกเลย บอกไป ว่า ได้เลย สวัสดีพี่น้องประชาชนบนเครื่องด้วยนะครับ ฮัลโหลบนเครื่องมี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 ผมเครื่องหรือเปล่า พูดกับผมหน่อยผมเหงาเลยตอนนี้ พูดกับผมหน่อยผมเครื่องฮัลโหล แหมไม่มีคนพูดเลย ไม่มีไม่มีพอเหอะ